ครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์สหรัฐวงศ์ศรีษะปัจจุบันทำหน้าที่หัวหน้าสาขาวิชาวิศวกรรมการจัดการอุตสาหกรรมเพื่อความยั่งยืนเป็นสาขาวิชาที่เน้นการผลิตในโรงงานอุตสาหกรรมแล้วให้มีความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมตลอดวงจรชีวิตของผลิตภัณฑ์นั้น คือการสอนเนี่ยจะมีเน้นทฤษฎี theory นะครับแล้วก็ลงแลบทำแลบ ฝึกปฏิบัติเน้นวิศวกรนักปฏิบัตินะครับปฏิบัติเป็นทำงานในโรงงานเป็นก็มีห้องแลบเกี่ยวกับการพัฒนาต้นน้ำของเทคโนโลยีเช่นเทคโนโลยีการผลิตเครื่องมือตัดหรือ cutting tool เป็นต้นต่อมาก็จะสอนเรื่องของการออกแบบพัฒนาผลิตภัณฑ์สอนเรื่องการบริหารการผลิตในโรงงานการใช้พลังงานในโรงงานการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์การควบคุมก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์การจัดการก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในโรงงานเพื่อให้โรงงานนั้นเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมซึ่งอนาคตก็จะมีกฎหมายระเบียบข้อบังคับเกี่ยวกับโรงงานเพื่อความปลอดภัยความยั่งยืนเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมก็จะสอดคล้องไปตามหลัก2ศาสตร์ใหญ่ๆก็คือศาสตร์เรื่อง Circular Economy ลดภาวะโลกร้อนการใช้ประโยชน์ครบวงจรอันที่2ก็คือมันสอดคล้องกับหลัก Sufficiency Economy ระบบเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 โดยดูจากตัวอย่างของประเทศหรือผู้บริหารประเทศระดับประเทศระดับองค์กรเป็นร้อยๆแห่งเลยนะครับที่นำหลักนี้ไปประยุกต์ใช้หลักสูตรนี้เน้นปรัชญาเรื่องนี้เป็นหลักครับ หลักสูตรนี้นักศึกษาเข้ามาปุ๊บเนี่ยจะมีโรงงานมีบริษัทรองรับเพื่อฝึกงานปฏิบัติจริงทั้งเรื่องของการผลิตการคำนวณ carbon footprint ปฏิบัติจริงเลยนะครับเป็นวิศวกรที่โรงงานต้องการ จำนวนมากนะครับและมากขึ้นเรื่อยๆนะเป็นสาขาวิชาที่มี partner ในสมาคมผู้ผลิตเครื่องมือตัดไทยเนี่ยประมาณ 25 บริษัทนะครับบริษัทอาร์ซีไทยแอนลอยจำกัดสถาบันน้ำของสภาอุตสาหกรรมสาขาวิชานี้จัดประชุมวิชาการร่วมกับสภาอุตสาหกรรมมาแล้วตั้งแต่ปี 2555 จนถึงปัจจุบัน เรื่องทุนการศึกษาเราเน้นในเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการที่หาผู้ที่ขาดแคลนทุนทรัพย์นะครับแต่อยากศึกษาต่อแต่ขาดโอกาสนะครับแล้วเราก็จะมี partner เป็นบริษัทที่จะให้ทุนการศึกษาได้อย่างกรณีตัวอย่างเช่นบริษัทอาร์ซีไทยลอยจำกัดให้ทุนการศึกษานักศึกษา30 คนตลอดหลักสูตรตั้งแต่เริ่มต้นจนเรียนจบ หลังจากจบการศึกษาเนี่ยทุกคนจะมีงานรองรับอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมเพื่อฝึกให้ตนเองไปทำงานในภาคอุตสาหกรรมให้รู้กระบวนการผลิตไปสู่การพัฒนาตนเองไปเป็นผู้ประกอบการทางธุรกิจเองได้เพราะว่าเนื้อหาจะสอนให้ไปทำงานในโรงงานและให้ไปทำธุรกิจเองครับ